ชีวิตในสังสารวัฏ ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำใจกลับมาสู่ ที่ตั้งดั้งเดิมในตำแหน่งของ ท่าน ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวง คือศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะนั้นให้ลูกทุกคนรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างละมุนละไม เหมือนขนนก ที่ลอยไปในอากาศ แล้วก็ค่อยๆบรรจง ตกลงมาสัมผัสบนผิวน้ำ อย่างอ่อนโยน โดยไม่กระทำให้น้ำกระเพื่อม ใจของเราก็ต้องค่อยๆวางเบาๆวางน้ำหนักใจของเราเนี่ยให้เบาๆให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ ถ้าเราทำถูกวิธี ก็จะมีรางวัลเกิดขึ้นให้กับตัวเรา คือ กายร่างกายเราก็จะผ่อนคลาย ใจก็จะผ่อนคลาย ร่างกายก็จะรู้สึกว่าสบาย ใจก็รู้สึกสบายสบาย แม้ยังไม่เห็นแสงสว่าง ไม่เห็นภาพใดๆ ให้ลูกใจเย็นๆต่อไปอีก รักษาสภาวะใจของเรา อย่างนั้นต่อไปอีก แม้ว่าเคยจะได้ยินได้ฟังเรื่องดังกล่าว ว่าจะต้องมีแสงสว่าง เห็นแสงสว่างเห็นดวงใส เห็นกายภายในหรือองค์พระก็ตาม ถ้าลูกทำได้ รักษาสภาวะใจให้นิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อย่างละเอียดอ่อนต่อไป ก็จะมีรางวัลเกิดขึ้นเพิ่มมาอีก ความรู้สึกฟ่องเบาของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น จนเข้าใจคำว่ากายเบาใจเบา ละเอียดนุ่มนวล เพิ่มมากขึ้น